Good day student สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Teacher สถาปนิกนะครับ ก็มีคลิปดีๆ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ จะมาสอนเป็นวิธีเป็นเทคนิคการการช่วยจำนะครับ เทคนิคการช่วยจำกลุ่มคำประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆในภาษาอังกฤษก็คือ linking verb linking verb นั่นเองอ่า linking ถอดความหมายก่อนนะครับ linking ก็คือการเชื่อมต่อเนาะ link เนาะจากไหมแล้วก็ verb ก็คือกริยา คราวนี้ linking verb ก็คือกลุ่มคำที่จะเอาไปเชื่อมต่อกับกริยาประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับ เชื่อมต่อในที่นี้ก็คือเชื่อมต่อกับกลุ่มคำ adjective นะฮะ ปกติแล้ว adjective ก็คือคำคุณศัพท์ เวลาเราจะใช้คำคุณศัพท์ แล้วก็จะเคยชินกับการเช่นใช้รูปประธานแล้วก็ verb to be เช่นอย่างพวก is am are นะครับ แล้วก็ค่อย adjective เช่น I นะครับประธาน I am handsome อย่างนี้นะ you are so beautiful อย่างนี้นะครับ คุณเป็นคนสวยเนาะผมนี่มันนะก็อย่างที่เห็นนะครับ หล่อนั่นเองเป็นต้นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ linking verb จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราจะใช้ในการสนทนาจริง นึกภาพออกเช่นแบบว่าผู้หญิงคนนั้นดูสวยจังเลยนะครับ she's beautiful อย่างเงี้ยมันดูพื้นไปแล้ว มันดูพื้นพื้นเบเบไป มันไม่ใช่บทสนทนาที่เขาใช้จริงในปัจจุบันแทบจะไม่ค่อยใช้แล้ว เขาจะใช้แบบผู้หญิงคนนั้นดูสวยจังเลย เขาจะใช้ she looks beautiful อย่างเงี้ยครับ อย่างคำว่า look นี่แหละครับ ก็คือ linking verb นะครับ อย่างเช่นอีกสักตัวอย่างหนึ่งผมวันนี้ผมไม่สบายอ่ะ ผมไม่สบายเราก็มักจะไม่พูดว่า I am sick I am fever อย่างเงี้ยนะครับ เพราะมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยทันสมัยเนาะ ไม่ค่อยร่วมสมัย ปกติก็จะใช้ I feel sick or I get sick อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ คราวนี้กลุ่มคำพวกนี้มันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่ง ปัญหาของคนไทยจะไม่ใช่การการรู้ความหมาย เพราะว่าคำศัพท์พวกนี้มันเป็นคำที่พื้นฐานมากๆ พื้นฐานมากๆเลย แล้วคราวนี้ปัญหาของเราจะอยู่ที่ว่าเราจำได้ไม่หมด เพราะฉะนั้นวันนี้ teacher ก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งอ่านะต้องมีอุปกรณ์นิดนึงนะครับ นี่นะฮะคิรานะแต่งเพลงขึ้นมาโดยใช้ทำนองเพลงเพลงช้างนั่นเองนะครับ จะเป็นตัวช่วยในการจดจำนะครับ กลุ่มคำกลุ่มนี้ให้ได้ให้หมดเลยนะครับอ่ะลองฟังดูนะครับ นึกทำนองเพลงช้างนะครับ เพลงช้างไทยเรานี่แหละเนาะเอามาผสมกับกลุ่มคำ linking verb นะครับ รอดูตัวหนังสือขึ้นไปด้วยนะครับ ตัวหนังสือเดี๋ยวขึ้นตรงนี้นะครับ ว่าคำมีคำอะไรบ้างนะครับ ลองฟังไปด้วยนะครับ รอบแรกช้าๆก่อนนะอ้าว Look โอ้ย ผิดคีย์ Look, feel, seem, get, taste and go appear Keep sound, smell, grow, come, become, remain, stay, go Adjective ชอบโชว์ข้างหลังมัน Linking verb นั้นง่ายดีโอ้ <coughs> sorry sorry ขออีกรอบหนึ่งนะฮะ อีกรอบหนึ่งนะครับ Look, feel, seem, get, taste and go appear Keep sound, smell, grow, come, become, remain, stay, go Adjective ชอบโชว์ข้างหลังมัน Linking verb นั้นง่ายดีเห็นไหมครับ ลองได้แค่นี้ก็จำได้แล้ว เรียบร้อยง่ายมากเลยนะครับ Look, feel, seem, get, taste and go appear Keep sound, smell, grow, come, become, remain, stay, go Adjective ชอบโชว์ข้างหลังมันเห็นไหมครับเนี่ยวิธีการใช้ก็ใส่คำนี้เข้าไปด้วย Adjective ที่ชอบโชว์อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไป เช่น uh she looks beautiful นะครับ I get sick อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ is am are เสมอไปเนาะเพราะว่ามันจะช่วยให้ดูมีความเป็นโปรมากขึ้นนะพูดง่ายๆเลยนะครับ ก็ฝากหัดร้องด้วยนะครับ ฝากหัดร้องด้วยร้องให้ได้ล่ะ เพลงนี้เป็นต้องคำสาปนะ รู้เปล่า ถ้าเปิดเทอมมาแล้วร้องไม่ได้นะครับ เพลงช้างเวอร์ชันนี้จะทำเอ่อก็ต้องสาปว่าเออขอให้เหมือนช้างก็แล้วกันเปิดเทอมมาเนาะอืมนะโอเคเอาวันนี้แค่นี้แหละครับ ไว้เจอกัน เดี๋ยวจะติดตามใหม่นะครับร้องให้ได้ด้วยล่ะ สวัสดีครับ